สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ชวนมาชมอีกหนึ่งคันเป็นส่วนของ Chevrolet OPTRA นะครับ รถปี สองพันเก้า เครื่อง AUTO หนึ่งจุดหก นะครับ สภาพพร้อมใช้งานชุดแต่งรอบคัน ยางเปลี่ยนมาใหม่นะครับ เครื่องดีเกียร์ดี แอร์เย็นนะครับ บอกเลย อย่างที่หลายๆคนกังวลนะครับ ผมก็เคยกังวลว่าไอ้ Chevrolet เนี่ย เราจะนำกลับมาใช้ได้ไหม ก็เลยไม่กล้านำเสนอมาช่วงแรกๆนะครับ ก็ไปทำการบ้านไปหาข้อมูลไปรวบรวมมาแล้วนะครับ ในส่วนของ Chevrolet OPTRA นะครับ ถ้าเป็นตัว หนึ่งจุดหก นะครับ เครื่องดีเกียร์ดีทนแก๊สอีกต่างหากนะครับ แต่ก็คาดว่าหลายๆคนอาจจะยังกังวลว่าอะไรมีไหม ช่างมีไหม ก็มีแล้วครับ ไปศึกษามาแล้ว ก็ในส่วนของที่เป็นที่ยอดนิยมของ Chevrolet OPTRA นะครับ เขาจะมา ซ่อมบำรุงกันที่อู่นี้นะครับ อะไหล่มี แล้วก็มีช่างเฉพาะทางแน่นอนนะครับ อู่นี้อยู่แถว เอ่อเรียบคลองประปาก่อนถึง สามสี่ห้า นะครับ โซนรังสิตปทุมนั่นแหละครับ ถ้าใครอยู่ย่านนั้นสนใจคันนี้หรือสนใจยี่ห้อนี้นะครับ ก็ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย ใครอยู่ใกล้อู่นะครับ ได้เปรียบเลยครับ ถ้าสนใจจะอยากได้รถราคาไม่แพง แล้วเอาไปใช้งานในปีสูงๆแบบนี้ก็น่าสนใจเลยครับ ถ้าอยากได้จริงๆ ต่อไปทดลองขับรถได้เลยครับ สภาพพร้อมใช้ ถ้าสนใจมากๆ อยากได้เลยก็ไปที่อู่นั่นเลยครับ แล้วก็ไปบอกช่าง ช่างครับ ช่างคะ ช่วยมาดูรถให้หน่อยค่ะ อยากได้รุ่นนี้ มันจะใช้งานได้หรือเปล่าครับ ก็จ่ายค่าเสียเวลาไปเลยนะครับ เอาละครับ ถ้าสนใจประมาณนี้แหละครับ ผมก็หามาเผื่อพี่น้องจะสนใจนะครับ เผื่อมีใครที่ใช้เชฟโรเลตอยู่แล้วก็อาจจะคุ้นกับอู่ ก็เอาไปใช้ได้เลยครับ ราคาแบบนี้ไปทดสอบทดลองขับเจรจาต่อรองกัน ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ถ้ามีรถที่ชอบ หรือมีงบประมาณที่พอก็จัดการได้เลย แต่ถ้ายังไม่พอก็เก็บสะสมรวบรวม ศึกษาข้อมูลรถที่ใช่และรถที่ชอบนะครับ จะได้เอามาใช้ได้อย่างสบายใจนะครับ คันนี้พร้อมใช้มากๆนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมครับ สนใจจริงๆโทรไปได้เลย ไปทดลองขับแล้วจะตัดสินใจได้แน่นอนนะครับ แบบนี้สวยมากๆนะ ต้องไปชมด้วยตาตัวเองนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ